ดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมาต่อ EP 2นะ ก็ เป็น EP ที่แบบ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าแบบมันบังคับแบบเนี้ย คือ EP เมื่อ EP ที่แล้วเนาะเราก็แต่งรถไปหมดแล้ว แต่งอะไรไปหมดเลย เนี่ย แล้วก็ รถคันนี้มา เนี่ยทุกคน นี่ไง แบบนี้แหละ อันนี้แหละทุกคนที่เรา เมื่อ ผมบอกว่าจะพาไปขึ้น แมปใช่ไหม จะพาไปขึ้นเขา ตอนนั้นไม่ได้ก็ไม่ได้พาไป คลิปก็จบแค่ไม่กี่นาที ที่15 นาทีนะทุกคนก็แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปให้ดู เดี๋ยวพาไป ด้วยความเร็ว ความเร็วสุดได้ก็ได้แค่เกียร์5นะทุกคน เราจะไปทางนั้นดีๆ หรือว่าเราก็จะหักทางนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนเลย อันนี้คือปีนเขานะ ถ้าอยากปีนดีๆก็ติดล้อ อันนี้คือจะได้เงิน ฟรี นะทุกคนเรากำลังขับขึ้นไปแล้ว แป๊บนึงนะ คืออันนี้คือมันเกาะได้อยู่แล้วแต่อันนี้มันก็แบบนี้มันนี่มันมีฟิสิกส์ด้วยที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ถ้ายางดีแล้วก็รถแรงเราสามารถปีนตรงนั้นได้เลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็มีเงิน180,000แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อรถคันละ180,000อันนี้มีเงิน180,000ใช่ไหมเราจะเอาเงินที่ได้200,000เนี่ย ไปซื้อรถ180,000อันนี้เป็นอีเวนต์โชคดีนะทุกคนจะ หมดใน18 ชั่วโมง นี่คือเป็น มีอีเวนต์ตรงนู้นด้วยทุกคน อันนี้คือเราสามารถซื้อบ้านได้นะ ถ้าไม่รู้นะว่าซื้อบ้านยังไง เดี๋ยวบอกให้ คือกดไปที่ร้านค้าตรงนี้หรือว่าจะเข้าที่รถก็ได้ กดไปที่รูปบ้านแล้วก็จะมีให้ซื้อด้วยให้ดูเงินข้างบนด้วยคือ อันนี้100,000อันนี้1,000,000อันนี้10 ล้าน อันนี้ต้อง VIP เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเราฟาร์มเงินให้ถึง200,000แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อรถ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรดี EP นี้ก็น่าจะถึง300,000หรือเปล่าไม่รู้
พี่ได้โทรศัพท์ป๊าป๊าดิ เนี่ย
วันนึงนะ มาแล้ว ก็จะ ค่ะขับฟาร์มเงินนะคืออันนี้ก็จะเป็นบ้านที่แบบ เราก็สามารถไอ้นี่ได้เหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ หมู่บ้านน้ำตก เพื่อนผมกับผมเรียกว่าหมู่บ้านน้ำตกตรงนี้มันมีน้ำตก ไหลผ่านแล้วก็ ตรงนี้ก็มีทางได้ไงก็ไม่รู้ตอนแรกมันไม่มี รู้แล้วตอนก่อนที่จะอัปเดตอ่ะ มันไม่ใช่ทางแบบนี้นะทุกคนมันจะเป็นทางแบบนี้เลยทางแบบ
เนี่ยเจ๊เนี่ยขายไม่แพงนะ
สีน้ำก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนตอนแรกอ่ะมันจะเป็นพื้นสีแบบนี้เลยแล้วปกติตอนก่อนอัปเดตอ่ะมันจะไม่มีอุโมงค์ตรงนี้เลย
เนี่ย
ก็เท่ากับ เกมนี้อัปเดตมาเยอะมากทุกคน อันนี้คือ Subscribe กดติดตาม ต้องไปกดติดตามก่อนทุกคน เดี๋ยวจะไปดูก่อนกดติดตามแบบนี้ แล้วก็ เข้าร่วมชุมชนได้ด้วย Foxy Car Dealership Tycoon มาเล่นกันต่อ เมื่อตอนที่แล้วเราก็ เมื่อกี้เราก็ปีนเขาไปเนาะ แต่ขอโทษที่ขัดทุกคน มันต้องไปกดติดตามจริงๆมันถึงจะได้มาเฮ้ยทุกคนเรามีเงิน200,000แล้วเนี่ยอยู่ดีๆเวลาเราออกไปจากแมปแล้วก็ได้มาเองได้เงินมาเองแบบอยู่ดีๆก็ได้มาเองเลยอะ ฮะ ทุกคนเรายังไม่มีรถนะ รถเรายังเหลือน้อยอยู่ อันนี้ ไปเลยให้ เดี๋ยวขับรถทุกคนจำได้ไหมที่แบบ มันไอ้นี่ได้อะตรงไหนอะ ตรงนี้ปะ หรือว่าตรงนี้นี่ไงทุกคนจำได้แล้วตรงนี้ ไม่ใช่เหรอ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงไหน ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าตรงไหนเมื่อกี้ อยู่บนรถป้าตอนขับรถอยู่แล้วมัน เมื่อกี้ตรงไหนอะทุกคนที่แบบเขาบอกว่า ให้ไอเนี่ย ให้เข้าร่วมกลุ่มอะ
สั่งน้ำมูก
มาเล่นต่อ แป๊บนึง นี่นะทุกคน ก็จะเป็นแบบแมปธรรมดาเลย ก็จะเป็นพวกแมปธรรมดา มีเพื่อนมานั่งด้วย มีเพื่อนมานั่งข้างๆ คือน่าจะเบื่อรถแล้วแหละ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันมีรถคันที่แรงกว่านี้อีกนะทุกคน อันนี้อย่าคิดว่ามันสุดแล้ว มันยังมีรถบางคันที่มีเกียร์6เกียร์7อีก ตอนนี้เรามีเงิน2 ล้านแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อรถกัน ไปก่อน เพื่อนออกเซิร์ฟไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาซื้อรถกันต่อ รถคันอื่นมันไม่คุ้มนะทุกคน ต้องซื้อคันนี้แหละ อันนี้เป็นอีเวนต์ นั่นก็น่าร้อน อันนี้ก็100,000นะทุกคน แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เราจะมาหารถแบบ แพงๆกัน อันนี้188,000เอาคันนั้นแหละทุกคน คันนี้แหละ เรามาขับคันนี้กัน เงินเราเหลือ80,000แต่ก็แรงนะ เนี่ยทุกคนคันใหม่คันใหม่ เสียงมันจะออกดังๆ ไม่ชอบเสียงดัง แต่มันก็ได้เงินเพิ่มมากกว่าเดิมอ่ะ ขับเร็วกว่าเดิมด้วย เนี่ยเกียร์5ใช่ไหม รถคันที่เราสุดแค่เกียร์5ใช่ไหม นี่ก็สุดแค่เกียร์5แต่ก็เร็วนะทุกคน อันนั้นคือสนามแข่งรถ ตรงนั้นน่ะ ความเร็ว 147 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรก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  เสียงมันจะก้องด้วยนะทุกคน ถ้าแบบมาขับในนี้เสียงมันจะก้อง มันก็ถือว่า เหมือนจริงอยู่ แต่ตรงนี้ก็แบบระวังตกเขาด้วย ต้องขับดีๆ จริงๆมันอัปเกรดได้นะ แต่คือตอนนี้เราเงินเราเหลือน้อยมาก นี่ไงมันก็จะโผล่มาตรงนี้ที่เดิมเลย แล้วก็จะขึ้นไปฟาร์มเงินตรงนี้ มันมีอีเวนต์หนึ่งด้วยนะรถฟักทองอ่ะ มันมีอีเวนต์รถฟักทองด้วยเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว อันนี้มันก็เร็วอยู่นะ คันนี้เร็วอยู่แต่มันก็ไม่เร็วเท่าคันนี้ มันจะ153,000แต่มันก็ไม่เร็วเท่าคันนี้ เดี๋ยวเราอัปเกรดรถดีกว่า อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดโช้คได้ด้วยนะ สปริงก็อัปเกรดได้ extra high อันนี้คือสูงมากๆนะ เอาอันนี้ทุกคนเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นสปริงเราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้เป็นเครื่องนะ เราปรับเครื่องให้เป็นเยอะสุดคือ 30,000เราสามารถปรับเป็น 30,000ได้ด้วยนะ นี่ 30,000 อันนี้ 25,000ปรับสุดได้หมดเลยทุกคน เงินเราเหลือ 16,000ก็จะแรงขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่ามันแรงเท่าไหร่ เฮ้ยเกินเกินเกินทุกคนเกินเกินเกินแรงมากแรงมาก เงินเราหมดเยอะมาก EP นี้ อันนี้จุดตรวจ ความเร็ว 175 บอกเลยมันเร็วกว่าเดิมทุกคน เนี่ยเร็วกว่าเดิม คลิปก็อาจจะจบเป็นเพียงแค่นี้นะ คือขับรถมาให้ดูแล้วตอนนี้เราก็เงินเก็บได้แค่40,000เพราะว่าเราเอาไป